เอาละครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว Cabal ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนายกรเหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับในวันนี้นะครับผมมีแจ้งกำหนดการพิเศษครับผมนั่นคือกำหนดการรวมเซิร์ฟเวอร์วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นั่นเองนะฮะในที่สุดแอเรียจะไม่กลายเป็นเมืองร้างอีกต่อไปครับผมจะเข้ามารวมในเซิร์ฟเวอร์เวอร์โก้นั่นเองนะฮะโดยเกณฑ์การคัดเลือกนะครับผมจะมีดังนี้นะฮะในส่วนของตัวละครนะครับผมจะทำการลบตัวละครที่เลเวลต่ำสุดนะฮะหรือในกรณีที่เลเวลเท่ากันก็จะลบตัวที่มี เอ พี ต่ำสุดนะครับหรือเท่ากันทั้งสองอย่างเนี่ยตัวไหนที่สร้างที่หลังก็จะโดนลบไปนั่นเองนะครับในกรณีที่มีการใช้ Character Slot Extender ซ้ำกันนะครับผมจะถูกชดเชยโดยการส่งเข้าทางจดหมายนะครับซึ่งจะต้องรับภายใน สิบห้า วันนะครับผมถัดมาครับผมในส่วนของชื่อตัวละครและชื่อกิลด์ซ้ำนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยจะถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็นภาษาอังกฤษ N A M E แล้วตามด้วยหมายเลขนะครับผมซึ่งจะในส่วนนี้จะได้ไอเทม Rename Card และ Guild Name Card มาให้เปลี่ยนกันนะครับโดยจะส่งผ่านทางจดหมายเหมือนเดิมถัดมานะครับผมในการโอนถ่ายข้อมูลนะครับในในกรณีที่ตัวละครเท่ากันนะครับผมตัวละครเลเวลเท่ากัน อี เอ็กซ์ พี เท่ากันก็จะเอาตัวเซิร์ฟเวอร์โก้นะครับผมเป็นหลักนั่นเองถัดมาในส่วนของ Inventory นะครับผมให้คุณทำการเอาไอเทมที่อยู่ในคลังนะครับผมหรือที่อยู่ใน เอ็น พี ซี Warehouse Keeper นะครับมาเก็บไว้ในตัวละครนะครับผมเพื่อป้องกันการสูญหายนั่นเองนะฮะในส่วนของ Cash Inventory ก็ไม่จำเป็นต้องกดรับออกมานะครับก็เก็บเอาไว้ตามเดิมนะจ๊ะถัดมาครับผมในส่วนของการโอนถ่ายระบบ Achievement ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Stellar Link ที่เพิ่งอัพมาใหม่นะครับ Merit เอ่ย Achievement จากการลงดันเอ่ยต่างๆนานาอะไรประมาณนี้ตัวละครใดนะครับที่มีข้อมูลมากที่สุดนะครับผมจะเอาตัวละครนั้นเป็นหลักนะครับผมส่วนอีกตัวละครหนึ่งเนี่ยข้อมูลจะถูกโอนย้ายไปที่อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับถัดมาในเรื่องของ Blessing Bean นะฮะก็จะมีการกดแน่นอนว่าในการเล่นเราก็จะมีการกดถั่วไม่ว่าจะถั่วพระถั่ว Superior ถั่ว Supreme ถั่ว Ultimate อะไรพวกนี้เป็นปกติอยู่แล้วถูกไหมในกรณีนี้นะครับผมถั่วไหนมีมูลค่ามากที่สุดจะเอาถั่วนั้นเป็นหลักนะครับหรือในกรณีที่ถั่วทั้งสองอันเหมือนกันนะครับก็จะเอานำมารวมกันนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ Merit Point นะครับผมอันไหนมากสุดก็จะเอาตามนั้นไปนะครับผมและแต้มจะถูกรีใหม่ทั้งหมดแล้วเราก็ต้องไปอัพใหม่นะครับในส่วนของไอเทมชดเชยนะครับเฉพาะผู้เล่นที่เข้าขายนั่นเองนะฮะของทุกอย่างจะถูกส่งผ่านทางจดหมายหลังจากที่ทำการรวมเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับก็รวมๆแล้วก็จะมี Rename Card นะครับ Guild Rename Card Black Transporter หรือก็คือที่สำหรับย้ายประเทศนั่นเองนะครับแล้วก็ Character Slot Extender นั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับให้กดรับภายใน สิบห้า วันนะครับเพราะจดหมายมีอายุแค่นั้นนะไม่กดแล้วก็หายไปนะจ๊ะและระยะเวลาการใช้งานจะอยู่ที่ สามสิบ วันเท่านั้นครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างคิดว่าน่าข้อมูลน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผมไม่น่ามีอะไรขาดตกบกพร่องแล้วนะก็วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนครับสำหรับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปใหม่ๆจะทยอยมาเรื่อยๆแต่จะพยายามทำให้ทันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายครับผม